ให้เสียงภาษาไทยโดย BonnieKung
เอิม ฮะ โห ฮะ ฮึบ แค่นี้เองงั้นเหรอ อ่อนแอชะมัดเลย วันนี้พวกเรามีนักเรียนมาใหม่ ยังไงทุกคนก็ช่วยดูแลเขาด้วยนะ นักเรียนคนนี้ชื่อว่า นาคอส <laughs> อย่าลืมล่ะ 21 สิงหาคมนี้ ล็อกอินรับ skin ใหม่ Springtime Breeze Killer ฟรีทุกคน พร้อมรับรางวัลจากกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย และที่สำคัญพบกับ Dimension Breaker Nakroth skin ใหม่สุดเท่ได้จากกิจกรรมแข่งรถทะลุมิติ ได้เวลาซิ่งแล้วอย่าพลาดล่ะ ขอโทษนะที่ฉันมันหล่อทะลุมิตินะ